ที่เหลือก็จะเป็นในการดูแลของทางเทียนแล้วครับ ส่วนเรื่องที่สองเดี๋ยวจะคุยพูดคุยเพิ่มเติมทาง White House จะอยู่ฟังด้วยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
เรื่องไหนครับ
เรื่องที่ให้ห้าตระกูลไป มีเรื่องกับยี่สิบเอ็ดครับ ที่เขาไม่ยอมทำตามตอนนี้
อืม เดี๋ยวเรียกเข้ามาในห้องนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับ เข้ามาได้เลยครับ โอเคครับทุกตระกูล เบื้องต้นผมขอคุยก่อนนะครับ
เชิญครับ
จากที่ทราบมาเหมือนจะมีการที่ตอนนี้พักในการดำเนินเรื่องราวที่ทาง White House ได้แจ้งไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
และเหมือนเราจะมีคำถามเพิ่มเติมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะนั้นเชิญเลยครับใครจะเป็นคนเล่า เพื่อให้ทาง White House รับทราบปัญหาตรงนี้ด้วยครับเชิญเลยครับ พูดทั้งหมดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณคิดอยู่ในใจหรือกลัวผลสะท้อนย้อนกลับมาหลังจากที่เรื่องราวครั้งนี้มันจบลงเชิญเลยครับ
เอ่อแมทธิโซขอพูดก่อนนะครับ อันนี้ผมเป็นเรื่องสงสัยระหว่าง การ support จาก ที เอส ครับ พอดีเมื่อวานต้องการทรัพยากรจาก ที เอส แต่ว่าไม่ได้คำตอบจาก ที เอส เลยครับ ว่ามีหรือไม่มีให้พวกเราได้ซื้อในการใช้ไปเล่นครับ
ครับ ต่อเลยครับ
เอ่อเรื่องที่สองครับ คือเมื่อวานมีการสั่งแค่สี่ตระกูลแล้วทำไมอยู่ๆถึงมีการเพิ่มตระกูลที่ห้าเข้ามาครับ
อ่ะเชิญต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเชิญเลยครับมีไหมครับมีใครจะพูดอีกไหมครับ
เอ่อของแมทธิโซตอนนี้มีเท่านี้ครับ
อ่ะเชิญตระกูลหนึ่งเลยครับมีไหมครับ
ของของฉันนะของฉันนะคะ ก็ของฉันน่ะที่คุยกับเมื่อวานที่คุยก็คือว่าจะไม่ปรับฉันสามล้านใช่ไหมถ้าเกิดฉันจะเข้ามาเล่นถูกไหม
ถูกครับ ถูกครับ
แต่ก็มี ที เอส มาทวงเงินแล้วตอนเนี้ยเราก็มาพูดว่าแบบให้ฉันจ่ายเงินสามล้านภายในหนึ่งภายในหนึ่งทุ่มของวันนี้แล้วซึ่งฉันก็จ่ายไปแล้วฉันก็เลยฉันก็เลยงงว่าเราตกลงกันยังไงกันแน่
ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ อ่ะคุยได้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเชิญเลยครับมีเพิ่มเติมไหมครับในเรื่องอื่น
ของฉันมีแค่นี้ค่ะ
เพราะถ้าได้ยินเมื่อวานเหมือนมียี่สิบเอ็ดกับไอดอนมาพูดคุยกับพวกคุณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเชิญพูดได้เลยครับ
ก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับพอดีผมสงสัยมากๆเลยครับว่าสองตระกูลนั้นเขามีเรื่องกันอยู่แล้วครับแล้วพวกเราสี่ตระกูลเข้าไปยุ่งระหว่างทางนี่ไม่เป็นการผิดกฎของประเทศเหรอครับ
อ่ะเชิญเลยครับ มีไหมครับ
และ และเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นพันธมิตรกันครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นพันธมิตรกัน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขายังตีกันอยู่เลยเขาจะพันธมิตรกันได้ไงทำให้มันสมเหตุสมผลหน่อยครับเขาบอกว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเลยพวกผมยังตีกันอยู่เลยแต่พวกคุณมามองว่าพวกผมเป็นพันธมิตรกันและมาตีพวกผมพวกผมผิดอะไรเขาบอกมาอย่างนี้
ครับมีไหมครับเดี๋ยวจะได้อธิบายทุกอย่างที่คุณถามมาในส่วนของทีเอสที่ทีเอสจะตอบนะครับเชิญเลยครับมีไหมครับ
ผมไม่มีแล้วครับ
อ่ะเรื่องแรกเรื่องทรัพยากรตรงนี้อาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดเดี๋ยวตรงนี้ผมแก้ไขปรับปรุงให้ครับก็เมื่อวานมันก็ขออภัยด้วยเนื่องจากมันก็ดึกมากแล้วอาจจะด้วยคำสั่งอะไรต่างๆมันเร่งด่วนด้วยครับผมอาจจะยังไม่ได้เตรียมการนะครับเรื่องที่สองที่แมดิสันถามในส่วนตรงนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะครับในส่วนของเราน่าจะพูดคุยกันได้ผมอาจจะไปพักเนื่องจากเมื่อวานมันก็ดึกมากแล้วอันนี้ต้องขออภัยเดี๋ยววันนี้จะจัดการแก้ไขปัญหาให้ครับในส่วนของเยาไข่นะครับเดี๋ยวก็จะการแก้ไขปัญหาเหมือนกันเนื่องจาก ทีเอสเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ทั้งหมดอาจจะยังไม่ได้เข้าใจรูปแบบต่างๆมากมายตัวผมเองอาจจะยังสื่อสารให้น้องๆไม่ดีมากพออันนี้ต้องขออภัยเดี๋ยวจะจัดการแก้ไขปรับปรุงให้ครับส่วนเงินไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวแก้ไขให้แน่นอนนะครับในส่วนของที่บอกว่ายี่สิบเอ็ดกับไอดอนไม่ได้มีการพันธมิตรกันที่เขาพูดกันเองใครทำไมเราถึงคิดแบบนั้นนะครับว่าเขาพูดเราก็เชื่อใช่ไหมครับแล้วเมื่อวานที่ทาง White House สั่งไปว่าขอตัวแทนสี่ตระกูลให้ไปทำการอะไรบางอย่าง White House น่าจะอธิบายไปจบแล้วไม่ใช่เหรอครับส่วนในเรื่องของกฎที่เป็นกฎ White House เป็นคนสั่งการกฎออกโดย White House ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ มีอันไหนที่ยังไม่ได้คำตอบไหมครับ หรือว่าอยากสอบถามกับทาง White House โดยตรง หรืออยากได้ยินคำตอบจากทาง White House อีกไหมครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะพูดคุยในครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับ มีไหมครับแต่ละตระกูล อย่างที่แจ้งครับ White House อาจจะเล็งเห็นอะไรบางอย่าง ก็เลยมีนโยบายคำสั่งออกไปให้แต่ละตระกูลไปดำเนินการตามที่สั่งครับ เชิญพูดต่อได้เลยครับ
และถ้าสมมติเล่นแล้วถ้าจบนี่พวกผมจะมีอะไรรับประกันไหมครับว่าจะไม่โดนอะไรที่ตามมา
คุณมีผมครับ คุณมี ที เอส ครับ การคุ้มครองทุกอย่างผ่าน ที เอส ทั้งหมด ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ คุณมาแจ้งได้เลยครับ สุดท้ายแล้วมันจะมีการสืบสาวเล่าเรื่องอยู่ดีครับ ว่าเรื่องต่างๆที่ทั้งห้าตระกูลตรงนี้ ถูกดำเนินเรื่องราวต่อจากเรื่องที่เราไปตามตามคำสั่งของ White House มันส่งผลกระทบแบบไหน เราคิดไว้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง อยากให้พวกคุณเต็มที่ในคำสั่งที่ White House ได้รับได้มอบหมายให้พวกคุณไปครับ งั้น เราน่าจะไปดำเนินการตามที่ White House สั่งได้หรือเปล่าครับตอนนี้ หรือมีเปลี่ยนใจอะไรไหมครับ เพราะเมื่อวาน White House ก็แจ้งเลยนะครับว่าถ้ามีเปลี่ยนใจอะไรก็แล้วแต่ เหมือนจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ ยกเว้นของเยาไคนะครับ ที่ค่าปรับคุณยังอยู่เหมือนเดิม เชิญเลยครับ
อืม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 
เชิญพูดเลยครับเฟกลิป
เฟซเฟซลิปเปลี่ยนใจแล้วได้ไหมครับตอนตอนนี้น้องๆในแก๊งไม่ไม่มีของไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้มีแต่ไม้กับหมัด
ทรัพยากรในการเล่น ผมบอกเมื่อกี้แล้วว่าพร้อม support ทุกอย่างให้ครับ
งั้นได้ครับ
ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ทุกตระกูลตรงนี้ ผมมีคำสั่งใหม่ ซึ่งตอนนี้ ฝ่ายดูแลทรัพยากรของผมยืนจดให้อยู่ครับ เดี๋ยวแจ้งได้เลยครับ
ต้องเสียเงินไหมครับ
คำสั่ง White House คือ support พวกคุณทุกอย่างครับ จนกว่าเรื่องราวที่เขาสั่งจะจบครับ
งั้นโอเคครับ
ทั้งห้าตระกูลมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับเราจะได้ให้พวกคุณไปทำตามที่
อืม
White House สั่งต่อ หรือว่าทาง White House มีอะไรจะพูดคุยไหมครับ
เขาพูดอะไรคุณบ้างครับ
เขาแจ้งว่าเขาไม่ได้พันกันแล้วมารุมเขาทำไมแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไล่เก็บทีละตระกูลหลังจากที่รุมเขาเสร็จ
อืม
ในในตอนที่เรากำลังไล่ล่าเขานะ
อยากเห็นไหมว่าผมทำอะไรเขาได้บ้าง แล้วทำไมคุณถึงฟังเขาล่ะไม่ฟังผมใช่ไหม พวกคุณสี่ตระกูล
อ่าผมขออนุญาตพูดได้ไหมครับ
ได้ครับ
พวกผมที่เมื่อคืนตกลงกันว่าจะพักกัน ไม่ใช่ว่าพวกผมไม่ไม่ไปทำหน้าที่นะครับทำกันเรียบร้อยไหมก็ อยู่ในช่วง ปฏิบัติอยู่ครับ แต่ว่า เราต้องการคำตอบเพิ่มเติมจากทาง ที เอส ครับ แต่ ที เอส ไม่สามารถตอบปัญหาเหล่านี้ได้ พวกผมเลยขอ แยกย้ายกันไปพักก่อนจนกว่าจะได้คำตอบชัดเจน
คุณมีสิทธิ์อะไรไปพักครับ
แล้วจึงจะกลับมาเล่นครับ
ในเมื่อผมสั่งให้พวกคุณแล้วคุณรับงานไปแล้ว สี่ตระกูลผมให้เงินไปก่อนด้วยคุณมีสิทธิ์อะไรไปพักครับผมสั่งให้คุณพักเหรอ
ไม่ได้สั่งครับ แต่ว่ามันมี
แล้วคุณไปฟังเขามากกว่าผมใช่ไหม คุณอยากอยู่ภายใต้เขาใช่ไหม เขาแค่ขู่คุณคุณก็เลยกลัวเขาเหรอ
ผมไม่ได้กลัวครับ
ไม่กลัวแล้วคุณพักทำไมอะ
ผมต้องการทรัพยากรครับเมื่อคืน
คุณมีสี่ตระกูล ทรัพยากรเป็นเรื่องเล็กครับมันไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะมาอ้างตรงนี้ ฟัง ผมให้คุณทำงานและคุณรับงานไปเรียบร้อยแล้วแล้วคุณจะมาขัดคำสั่งผมใช่ไหม นี่มันคือสิ่งที่มันสมควรทำใช่ไหมครับ แค่เขาเดินมาบอกว่า อ้างกฎอ้างนู่นอ้างนี่คุณดูข้างหลังผมเขียนว่าอะไรครับผมคือผู้ถือกฎ ถ้าคุณผิดผมจะให้คุณทำเหรอ การเข้าไปมั่วหรือว่าอะไรอะถ้าคุณผิดผมจะให้คุณทำเหรอครับ ผมเปลี่ยนกฎได้ทุกฉบับอะ ตอนนี้ผมยังเปลี่ยนให้ได้เลย ทุกวินาทีผมเปลี่ยนกฎได้ตลอดเวลา คุณรับงานผมไปแล้วคุณมาทำแบบนี้ใส่ผมใช่ไหมครับ จะมาขอเปลี่ยนใจอะไรครับคุณรับงานรับเงินไปเรียบร้อยแล้ว ผมบอกเงื่อนไขไปแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าคุณขอยกเลิกหรือเปลี่ยนสัญญา คุณจะโดนอะไรบ้าง แค่เขาเดินมาขู่ว่าคุณสองแก๊งอะนะ การที่เขาเดินเข้ามาคุยกับคุณสองแก๊งโดยที่เขาไม่ได้มีปัญหากันหรือว่าเขาไม่ได้ปะทะกันต่อหน้าคุณเนี่ย มันยังไม่ชัดใช่ไหมครับว่าเขาพันธมิตรกันอะ ฮะ
ขออนุญาตพูดนะครับไปครับ
เชิญครับ
อย่างที่บอกครับ คุณอาจจะกลัว คุณก็ต้องกลัวพันธมิตรในอนาคตด้วยครับ อย่างเช่น คุณมีเรื่องกับอีกหนึ่งตระกูล
พี่น้อง
แล้วมีอีกหนึ่งตระกูล มารอซ้อนคุณต่อ นี่แหละครับ ที่มันน่ากลัวกว่า ถามว่าไว้ถามว่า ที เอส รับทราบไหมรับทราบครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สุดท้ายแล้ว มันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่เขาสามารถ เข้าถึงตรงนั้นได้อยู่ดี พอเข้าใจใช่ไหมครับ ทุกตระกูลต้องได้รับความเท่าเทียม ทุกตระกูลต้องเท่าเทียมกัน จะไม่มีตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วแต่ ถ้าเขาได้คุณได้ เขาไม่ได้คุณไม่ได้ อะไรที่ตามที่ ที เอส ดำเนินการให้ คุณสามารถมาเรียกร้องร้องขอได้เช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมอนุมัติให้เอาคนเข้าออกได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ ทุกตระกูลทำได้หมด ถูกไหมครับ อ่ะ ผมขอพูดประมาณเท่านี้ครับไว้ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ว่าเขาจะกล่อมอะไรคุณก็ตามอ่ะเขามีอำนาจหน้าที่เท่าผมไหมล่ะเขา support คุณได้เท่าผมปะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้อะผมว่าผมให้ได้มากกว่าเขาเยอะเลยหลายๆอย่างเลยครับเมื่อวานคุณไม่ได้ร้องขออะไรกันนี่แต่มาวันนี้คุณกลับมีข้อเรียกร้องมากมายทั้งๆที่คุณรับงานไปแล้วกลับมีข้อสงสัยตามมามากมายหลังจากที่คุณไปยืนฟังเขาพูดแพร่มกันไม่กี่นาทีไปลากตัวของมันสองตระกูลมา
เดี๋ยวระหว่างรอผมขออนุญาตไปคุยธุระข้างล่างนะครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ผมไม่ได้บังคับให้คุณเข้ามาด้วยซ้ำคุณสมัครใจเข้ามาเองทั้งนั้นอย่าลืมข้อนี้นะครับ เลขาเตรียมฮอให้ผม รออยู่นี่พวกคุณอะ ติดอาวุธให้ผมหน่อย
ได้ครับ คนน่าจะไปผับ เหมือนเจอคนหนึงอยู่บนตึกครับสูทดำ
ใช่ไหมครับ
ผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหน แต่สูทดำในเมืองมีประมาณสองกลุ่ม ก็คือไอดอลกับยี่เบ็ดครับ
ต่ำลงหน่อย เดี๋ยวผมลงไปรับเอง หาที่จอดให้ผม ขึ้นเลย
ขออนุญาตครับ
ติดตามข่าวหน่อยครับคน ที่เราให้ไปตามหา คุณเลขา
ได้ครับ
เจอไหม
เขาอยู่ในผับครับ
อยู่ในผับแล้วครับ
ใช่ครับ
หมดเลยไหมครับ
อะไรนะครับ
หมดเลยไหม
เขาอยู่กันหมดเลยไหมในผับอะ นับจำนวนคนเข้าข้ามหน่อย
ไปงั้นเดี๋ยวเราไป ที่ผับกันเอาไอ้นี่ไปไว้ข้างล่างครับ
ให้ปลุกไหมครับ
ปลุกครับแล้วก็ขังไว้ในห้อง
นะครับ
อ๋อโทษทีครับขออนุญาตชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ
ครับ
พอดีมีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อกี้ที่ทาง ห้าตระกูลแจ้งมาครับ เมื่อวาน รู้สึกจะเหมือนมีไส้ศึกแล้วก็เข้าไปในวอลที่เขารวมกัน จากฝั่งยี่สิบเอ็ด เข้าไปสร้างความวุ่นวายแล้วก็มีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
นี่แหละครับสันดานพวกมัน
ในตรงนั้นด้วยครับ เหมือนเป็นการข่มขู่อะไรประมาณนั้นครับ จากที่ห้าตระกูลแจ้งมานะครับ
ครับ